ใส่ถุงค่ะพี่น้อง
ฮอดซาวบาทตัวนึง
หมาอันเพื่อน
ฝนตกคลื่นจะถึงน้ำเลย
สาวนางบ่อยู่นางไปเฮ็ดงานเชียงใหม่เดี๋ยวนี้อยู่นำเพื่อนนกเดี๋ยวนี้ทุกมื้อนี้
เต้นในห้างซื่อ
ติดสัตว์ลาบราดอร์เป็นตาแพงตาแพงพี่น้องค่ะ
ไหนให้ตาล่ะให้ตาล่ะไหน
ลาบราดอร์ตัวใหญ่ใหญ่นางอยากเฒ่าแล้ว
โอ้ยหมูไม่มีเลย อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แล้วเห็นไหม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเฮือนเพื่อนสาวระดาวันเลยค่ะ เพื่อนสาว
กำลังย่างปลาหมึก
เพื่อนสาวเพื่อน love สมัยเรียนหนังสือแต่สมัยปอขี่ไก่น้ำกันค่ะ
บ่ขี้ไก่อันนี้
ม่วนที่กับ
อันนี้ไอ้ตาเสือค่ะ คนขับรถส่วนตัวของนาง
อืม
มัน
คนละขับ
คนละขับของนาง วันเกิดไอ้หลานหลานเพื่อนสาวก็เลยมา นางบอกว่าพามากินอัน
เอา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 เลยดิ
ย่างนังคะเพื่อนสาว
ย่างปลาหมึกสวยๆค่
เอาไอ้นั่นดิ
อื
ะ
ม
เอาเลขเลขบัญชีส่งมาได้ว่ะใครสนใจส่งมาเลยได้ว่ะ
อันอันนี้ก็หมูสวรรค์เนาะ
แม่ค่ะกำลังสิย่างหมูสวรรค์ต่อจ้า
หมูสวรรค์พี่น้อง บ่แม่นหมาสวรรค์นะคะหมูสวรรค์ค่ะสกลนคร
นี่
หมูนะคะเด้อเช้ากินมาแล้ว
อันนี้ยำ อันนี้ยำปูค่ะ
หมู กินเป็นบางคนพี่น้องสกุลบ่แม่นว่ากิน
แม่นแม่นแม่น
นี่นี่นี่
คู่มื้อนี่กินอ้อมทีบค่ะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้อันนั้นว่าข่อยแพงหมา
นี่
ก็บ่กิน
เบิ่งปูแซ่บ
มาเล่นนำนางบรรยากาศเฮือนทางทุ่งนาพี่เฮือนนางบรรยากาศดีดีพี่น้องนาให้นานา เขียวไปเบิด
ๆแต่ฝนจะตกเนี่ยถ้าตกก็มันกลับมาได้อยู่
พายุเข้าพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนแห้งแห้งเมื่อคืนนี่คนสิแจ้งเนาะหญิงเนาะ
ตีสามฝนตกอ่ะ
เมื่อคืนนี่บ่แห้งอีหลีได้มื้อเช้านี่ปลาลีพวกเอามาหันได้เต็มคุขนาดเพิ่นว่าลีเพิ่นไปแน่อันนั้นเลย
อืม เฮ้ย ปักตึงได้สี่คู่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
จริงเหรอ
พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน
ก็ได้ปลาเยอะขนาดนี้เหรอ
แหนงหน่อไม้นางกระดอกกระเดียพี่น้องค่ะ
ถ้าสุกมากมันมันจะแห้งมันจะแข็ง ไม่เหนียว
พี่น้องเบิ่งแหนงหน่อไม้นาง หญิงหน่อไม้ยังนี่เฮ้ย นกหน่อไม้ยัง
น้อยเหรอวะ
บงบ่ หน่อไม้กินซุงพี่น้องแหนงมันขอยสิเอามาแกงอยู่เมื่อใดก่อนค่อยมาหานางเขาจะเอาไปแกงกิน ไปขอนี่นางเมื่อเพราะ นางเอาหลานสองคนพี่น้องนางก็ดียุ่งเนี่ย บ่ค่อยมีเวลาให้กันตะกี้พบกันดุอยู่ นางยุ่ง เดี๋ยวนะคะ อย่าพึ่งนะคะ
เดินย่างหมูได้มันเยอะ
โอ้ยเบิ่งน้อง
ปลาหมึกแค่นี้
ขอกมาแข้งเฮือนนางก็ดีพุ่น อันนั้นก็ต้นบักตองของนาง ตะกี้เลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้นางบ่มีเวลานางให้ เขาเจ้าเอาไปแล้ว สะเด้อค่ะที่นางพี่น้องเขานะ มังคุดของนางอันเนี้ย
ใบชะอมเธอจะเอาไหมล่ะ
บ่ค่ะบ่เอาค่ะ
เน่า
เบิ่งมาแล้วค่ะ ตั้งข้าวมาเลยพี่น้องค่ะคุณนะ
มันมาโลกไปอย่างตรงแห้งๆอยู่
พูนตั้ง
ข้างหลังก็ตั้งมาแล้วมืดมืดตรงกอไผ่ตรงนั้นเลย
อย่าเพิ่งมาตกค้ำหัวกันเด้
กำลังม่วนนะ
ไหลเรือไฟอากาศเนาะแต่มือวานนี่เนาะ
เมื่อเมื่อคืนวันมื้อแรก
บ่ เออมือแรก
นี่มาล่ำคณะใดคะว่าพ่อไปเต้นหนาห้านอยู่บ่ นี่ไปเสิร์ชอยู่บ่ ฮะ
ว่าบิวมาที่นี่สิวขึ้นเลย
ฮะพี่บิว
โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะแวะมาทักทายพี่น้องมาแป๊บๆค่ะ
มีไปเสิร์ชดูหมอลำบ้านอากาศหรือเปล่าว่าหมอลำคณะไหน
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะ
ฮะ
มีทุกวันนะมีทุกวันแต่ไม่รู้ว่า
บ๊ายบาย
มื้อนี้ยังบ่ฮอดมื้อมันวันที่สิบห้าพุ่นสตาร์ทนั่น
ของคณะไหน
ไม่บอก
ว่าตายฉันว่าจะ
ให้แม่เขาไปถ่ายในใกล้ๆ
เออกล่องจะแจ้งเลย เปล่าบ่เป็นหยัง
เออกล้องสวยๆกล้องน้อยที่สวยๆนะครับเลยให้
บ่
เอา
วิดีโอนี่ค่ะ
ได้ยัง
ก่อนลูกยิ้มก่อน
ไอ้เกียร์ถ่ายกับฉันไม่ได้ส่งให้พี่ปุ้ย
อยากกินจังเลย อยากกินจังเลย
อาทิกเกอร์ถ่ายอาทิกเกอร์ถ่ายกับน้องเร็ว
กินจังเลยอยากกินจังเลย
โอ้ยคุณน้อง
อยากกินจังเลย
อินเตอร์หันมาดีๆแล้ว
อยากกินจังเลย
มองกล้องเร็ว
ถ่ายวิดีโอไว้แน่แล้วกัน เฮ้ยมันเป็นสวยจังเลย สวยใช่ไหม
คนมาเข่าพวก
ไอ้ย่าจาม กล้องน้อยสวยแท้
ซูนก็ไม่ได้ซูนก็ไม่ได้ เอาถ่ายผูกแขนมาแม่
เอามา
เอา
เอาเลย
เอาให้น้องสิเอามาให้น้องเอามาให้น้องนี่นี่
เขาไปอยู่ข้างในเลย
เดี๋ยวพี่เจ้าเพลง
นี่นี่นี่เอาไหมนี่นี่นี่ นี่เอาไหมนี่
เออ
เอาไหม ไหน
จะเอาเค้กให้ยายกินด้วยลูกเอาเค้กให้ยายกินด้วยให้เอาเค้กให้ยายด้วยค่ะ
เปว่าได้เอาละบอลูก เดี๋ยวทิกเกอร์พี่เอาให้
เอาตรงไหนให้ยายเค้กค่ะ
อันนี้อันนี้ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรเอาไปให้ยายกินด้วย
ผีเสื้อสมุทรจะกินด้วย
โอ้ย
เออแม่ god
อินเอ้ยเป้ย
อาอินเตอร์
ไปเอานี่อ่ะ
อุ้ยเอาใหญ่ที่ลูกหลาน
ทิกเกอร์ฝั่งไหน
อันนี้อันนี้อันนี้กินแม่มันก็ได้
เอาอันไหนลูก เอ๊ะมาบักใคร